มาครับวันนี้ผู้กล้าผนึกมังกรอีกครั้งหนึ่ง เห็นว่ามี ฮีโร่ตัวใหม่ครับ เขาชื่อว่า เราจะมาตามล่ากัน เขามีชื่อว่า หลี่มู่ครับผม เกรดแม่ทัพอาชีพทหารดาบ พลังงาน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บวก สี่จุดศูนย์ห้า นะครับ กายภาพ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บวก สี่จุดห้าศูนย์ เวท หนึ่งร้อยหกสิบหก บวก สี่จุดสองเจ็ด อื้อหือ ดู skill ครับ อื้อหือ ดูท่าสักหน่อยนึง มา วันนี้จะเอาตัวนี้มาใช้งาน ถอดหมวกแล้วหล่อเชียว มาครับ วันนี้มีครับ กิจกรรม คลิกเปิดต่อเนื่องครับ สิบครั้ง มีสองวันเท่านั้นครับผม เพิ่มโอกาสได้ ลี่มู่ มา มา ตัวแรกก็ได้แล้วครับ โหได้ตัวสีดาวมาสี่สามตัว มาอีกครั้งครับ ลี่มู่มาหนึ่ง ลีมู่ ลีมู่ มา ลีมู่ มาอีกหนึ่ง นะครับ ลีมู่ มาครับ รอบนี้ลีมู่มา อีกสองใบครับการ์ด เริ่มกันต่อครับ ลีมู่ มา ยังไม่ได้ครับ มาครับ เหลือแปดหมื่นคิตตัน อุ้ยไม่ใช่ เหลือแปด แปดพันคิตตันครับ เปิดทีละสิบมา จะได้กี่ครั้ง ลีมู่ ไม่ได้ ลีมู่ มาอีกสองใบครับ หมดแล้ว เปิดทีละใบกัน ไปดูนะครับ รีมูเราได้มากี่ใบ ดูครับ โอ้โหดู skill ครับดาวรีมูแล้วนะหกใบครับ มา ไปห้าดาว เพิ่มไปหกดาวครับ จัดไปเรียบร้อย วันนี้ รีมูเรา ตามหารีมู ได้มาหกใบครับ เราจะมาแทนตัวนี้ครับ ไปดูกัน รีมูรีมู มา ไปครับถ่ายทอด เรียบร้อยครับวันนี้กับ รีมูของเรา ในหกดาวครับ พลังลบหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสี่ครับ เยี่ยมเลย โอเคสำหรับวันนี้ครับ ครั้งต่อไปเราจะมาตามล่าตัวไหนกันอีก ไว้พบกันใหม่ครับผม